คลิปนี้จะอธิบาย เกี่ยวกับ ปฏิจจสมุปบาท เหตุปัจจัยที่มันอาศัยกันและกัน เกิดและอาศัยกันและกันดับ เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน ปฏิจจสมุปบาท ลำดับที่ 10ก็คือ ชาติ ชาติก็คือการอาศัยกัน เกิด อาศัยกันและกันเกิด อาศัยกันและกันดับก็คือกฎธรรมชาตินั่นเองก็คือปฏิจจสมุปบาท กฎธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่อาศัยกันและกันเกิดและอาศัยกันและกันดับมีตัวตนร่วมกันและดับตัวตนร่วมกัน ร่วมกันเกิดและร่วมกันดับนี้เรียกว่าชาติปฏิจจสมุปบาทเหตุปัจจัยที่มันอาศัยกันและกันเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีการเกิดจึงมีการอาศัยกันเพราะมีที่ตั้งจึงมีที่ร่วมกันเกิดอาศัยกันและกันเกิด ทั้งภายในและภายนอก สภาวะธาตุดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณ เกิดหมุนวนเวียนเป็นตัวเป็นตนเป็นโลกเป็นสงสารขึ้นมามันจึงมีการอาศัยกันจึงมีการร่วมกันเกิดจึงมีการอยู่ร่วมกันจึงมีการไปการมาการหมุนวนเวียนร่วมกันนี้เรียกว่าชาติคือการเกิดตัวตนร่วมกันถ้าไม่มีชาติก็ไม่มีการเกิดถ้าไม่มีภพก็ไม่มีชาติถ้าไม่มีที่ตั้งที่ปรุงแต่งกรรมถ้าไม่มีโลกถ้าไม่มีสงสารก็ไม่ต้องมีชาติก็ไม่ต้องมีการเกิดก็ต้องไม่มีตัวตนร่วมกันนี่เรียกว่าชาติคือการอาศัยกันและกันร่วมกันเกิดร่วมกันดับ ชาติมันเกิดมาจากภพเพราะยังมีตัณหายังมีความอยากความต้องการที่ต้องการอยู่ในโลกที่ต้องการอยู่ในวัฏสงสารมันจึงมีชาติมันจึงมีการอาศัยกันและกันคือสภาวะสิ่งแวดล้อมนั่นเองก็คือทั้งภายในและภายนอกนั่นแหละเพราะมีจิตจึงมีใจนี่จึงมีสองอย่างถ้ามีจิตก็ต้องมีใจหมุนวนเวียนคือการอาศัยกันในการเกิด เพราะใจยังมีกิเลสยังต้องมีจิตปรุงแต่งในการอาศัยกันและกันเกิดเพราะมีตาจึงต้องเห็นอยากเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รับรสกายสัมผัสทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็งยังมีความรู้สึกใจยังมีอารมณ์ความรู้สึกนี่เรียกว่าชาติคือมันยังมีการอาศัยกันอยู่ตามภพตามชาตินั่นแหละเรียกว่าภพชาติคือได้ภพสูงภพต่ำภพหยาบภพกลางภพละเอียดก็มีการอาศัยกันในภพ ในชาติที่มันละเอียดไม่ว่าจะเป็นภายในของเราเองและภายนอก แม้แต่กับบุคคลภายนอกนี่เรียกว่าชาติคือการอาศัยกันการอยู่ร่วมกันถ้าเราเกิดในภพต่ำเราก็จะได้ไปอาศัยสัตว์ที่อยู่ในภพต่ำที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่เรียกว่าการไปอาศัยไปชดใช้กรรมในภพเบื้องล่างมันก็จะมีแต่ความทุกข์ความยากลำบากบีบคั้นถ้าเราปฏิบัติศีลปฏิบัติสมาธิปฏิบัติปัญญาเราก็จะได้ไปอาศัยในภพที่สูง ที่ไม่มีการเบียดเบียนแย่งชิงกันนี่เรียกว่าการอาศัยกันถ้าอยู่ในภพที่ต่ำไปอาศัยภพนี้ที่ต่ำอาศัยหลักการปฏิบัติอาศัยหลักการ เรียนรู้ชีวิตก็จะไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะแต่ละภพแต่ละชาติการเกิดการอาศัยกันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นกามภพภพที่หยาบภพที่ต้องการในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสทางกายในอารมณ์สัมผัสก็จะมีแต่ความทุกข์ความบีบคั้นเพราะมันมีความต้องการในกามในกิเลสตัณหาที่เป็นกามคุณกามคุณมันไม่เคยอิ่มเคยพอสำหรับสัตว์มันไม่มีคำว่ารู้จักอิ่มรู้จักพอความต้องการมันไม่มีที่สิ้นสุดนี่เรียกว่ากามภพ ถ้าเบียดแย่งกันชิงกันฆ่ากันก็จะได้ไปเกิดในภพต่ำภพเบื้องล่างไปชดใช้กรรม ใน นรกในภพที่ต่ำชาติการอาศัยกันมันก็จะมีแต่ความบีบคั้นเพราะมันไม่มีความสุขความเจริญงอกงามเลยถ้าไปภพเบื้องต่ำไม่ต้องไปอธิบายไม่ต้องไป เข้าใจในสภาวะที่มัน ไม่มีความเจริญเราไม่สามารถที่จะ ได้รับฟังได้ รู้หลักการปฏิบัติถ้าอยู่ในภพที่ต่ำมีแต่การดิ้นรนดิ้นรนที่จะพ้นไปจากความทุกข์นั่นแหละวันๆมันมีแต่การดิ้นรนที่จะพ้นไปจากความทุกข์ทุกทางกายทุกทางใจ ถ้าไปในนรกก็ไม่มีกายมีแต่ใจมีแต่จิตใจที่มันถูกบีบคั้นอยู่ในนรกมีแต่ไฟเผาอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือภพเบื้องล่างถ้าภพเบื้องสูงก็ได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็น คือนี่คือภพ เบื้องล่างชาติก็การอาศัยกันมันก็จะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเพราะมีภพจึงมีชาติ ถ้าเราเลือกได้เลือกเกิดในภพที่ดีปรุงแต่งตัวเองไปในเกิดในภพที่ดี เราก็จะได้ชาติได้การอาศัยที่ดี ได้การอยู่ร่วมกันที่ดีได้มีชีวิตที่ดีเพราะเราเกิด ภพที่ดีชาติการอาศัยกันก็จะดีเราปรุงแต่งตัวเองได้ปรุงแต่งภพได้ปรุงแต่งตัวเองให้เกิดสูงได้เมื่อตัวเองเกิดสูงการอาศัยมันก็จะสูงอายตนะทั้งภายในและภายนอกมันก็จะสูงจิตใจวิญญาณมันก็จะสูงขึ้นการรับรู้มันก็จะสูงขึ้นไม่มีการแข่งแย่งชิงดีกันมีแต่การให้การเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแต่คนมีน้ำใจอยู่ร่วมกันนี่เรียกว่าชาติคือการอาศัยกันร่วมกันเกิด ถ้าเราได้อาศัยคนที่มีบุญมีบารมีมันก็จะเป็น บุญเป็นบารมีติดตัวเราไปในภพหน้าชาติหน้าเราก็จะได้ไปอาศัยคนที่มีบุญมีบารมีที่เขามีความ รู้ความเข้าใจในหลักธรรมในหลักการ สอนชีวิตในหลักการใช้ชีวิตนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเลือกที่เกิด เลือกภพที่เกิดเลือกชาติที่จะไปอาศัยเกิดวิญญาณก็คือการอาศัยเกิดวิญญาณทางอายตนะนั่นแหละ ตารูปหูเสียงจมูกกลิ่นลิ้นรสกายสัมผัสทางกายใจอารมณ์นี่คือมันต้องมีการ ปรุงแต่งจิตใจของเราเพื่อไปอาศัยกันเพื่ออาศัยการหมุนเวียนในการใช้ชีวิตถ้าเราอาศัยคนไม่ดี เราไปคบมิตรคบเพื่อนคบ มีญาติพี่น้องมีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานที่เป็นคนไม่มีศีลมีธรรมเราก็จะได้อาศัยการวนเวียนอยู่ในภพที่ต่ำมันก็จะหาความสุขความเจริญไม่ได้ถ้าเราได้อาศัยคนที่มีศีลมีธรรมมีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันก็จะ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งภายในเราเองและกับภายนอกช่วยเหลือกันถ้าจิตใจแต่ละคนแต่ละภพที่มีแต่โลภโกรธหลงมันก็จะมีแต่ความโลภโกรธหลงที่หมุนวนเวียนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนั่นแหละนี่เรียกว่าชาติคือการอาศัยกันเป็นผลมาจากภพถึงเราจะได้เกิดมาแล้วแต่เราสามารถปรุงแต่งชาติของเราได้เราสามารถเลือกที่จะไปอาศัย สิ่งที่จะทำให้เราเจริญงอกงามในชีวิตในธรรมนั่นแหละคือเรียกว่าชาติคือการอาศัย กันและการเกิดเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนั่นแหละ ถ้ามีจิตก็ต้องมีใจถ้ามีใจก็ต้องมีจิตมันอาศัยกันหมุนเวียน จิตจะเป็นตัวบันทึกเรื่องราวเป็นตัวบันทึกกรรมเป็นตัวบันทึกอารมณ์ของเราไม่ว่าเราจะไปเกิดภพไหนชาติไหนจิตมันจะจดจำอารมณ์จดจำความรู้สึกถ้าเราเป็นคนมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจิตมันก็จะจำเรื่องราวที่ใจเรานี่บันทึกไว้นี่มันจะจำว่าใจดวงนี้เนี่ยเป็นคนโลภคนโกรธคนหลงไหมเป็นคนมีเมตตาไหมนี่จิตมันจะบันทึกเรื่องราวเมื่อเราไปเกิดภพใหม่ไปเกิดชาติใหม่มันก็จะเป็นจิตใจที่ยังเป็นกุศลคุณงามความดีอยู่ถ้าเราเป็นคนโลภคนโกรธคนหลงมันก็จะมีแต่ความพยาบาทเบียดเบียนเพราะมันฝังอยู่ในใจของเราจิตจะเป็นตัวบันทึกไว้นี่แหละเรียกว่าชาติ คือการปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นไปจากภพเมื่อภพดับชาติก็จะดับถ้าภพไม่ดับชาติก็ไม่ดับถ้าการเกิดดับการอาศัยกันก็จะดับนั่นแหละ คือการหลุดพ้น ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนี่พระโสดาบันเป็นผู้หลุดพ้นจากกามภพเนี่ย พระโสดาบันนี่หลุดพ้นจากกามภพหลุดพ้นจากการอาศัยกันในภพเบื้องล่างในภพที่ต้องเสพกามคือพระโสดาบันเป็นผู้หลุดพ้นจากภพเบื้องล่างคือไม่กลับไปเกิดในภพเบื้องล่างไม่ว่าจะเป็นนรกอสุรกายเปรตวิสัยสัตว์เดรัจฉานนี่พระโสดาบันไม่กลับไปเกิดเพราะพระโสดาบันเป็นผู้ปล่อยอุปทานความยึดมั่นในร่างกายในรูปตัวตนทางอายตนะพระโสดาบันปล่อยวาง ปล่อยอุปทานปล่อยความยึดมั่นถือมั่นได้แล้วเพราะพระโสดาบันเป็นผู้มีปัญญารู้เห็นการเกิดรู้เห็นการดับเป็นอย่างดี รู้ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะความเกิดขึ้นอย่างสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เป็นจริงพระโสดาบันเป็นผู้เห็นทุกอย่างตามที่เป็นจริง เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเห็นขันธ์ห้าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาขันธ์ห้าก็มีการดับไปเป็นธรรมดาเห็นสังขารการเกิดก็เห็นสังขารการดับพระโสดาบันเป็นผู้เห็นการเกิดและการดับเป็นอย่างดีในเรื่องของกายในเรื่องของ กามคุณในเรื่องของความอยากได้อยากมีพระโสดาบันเป็นผู้ปล่อยอุปทานความยึดมั่นในความอยากได้อยากมีในความอยากเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆพระโสดาบันเป็นผู้ปล่อยอุปทานได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งปวงไม่มีความยึดติดในทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองไม่มีความหวงแหนมีการจับจ่ายใช้สอยไปตามเหตุตามปัจจัยโดยมีการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิวิปัสสนาเกิดปัญญาอยู่ตลอดเวลาพระโสดาบันเป็นผู้ที่ไม่ปล่อยให้ชีวิต เกิดดับตายไปตามยถากรรมเป็นผู้ที่มีปัญญารู้เห็นเข้าใจสัจธรรมตามที่เป็นจริงนี่แหละคือพระโสดาบันเป็นผู้สิ้นภพสิ้นชาติในชั้นกามภพที่ต่ำ และกามคุณใน การ ในภพที่ยังเสพกามพระโสดาบันเป็นผู้ละการเกิดในการเสพกามถึงจะได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกพระโสดาบันก็จะต้อง มีการปฏิบัติในการบรรลุธรรมขึ้นไปในเบื้องสูงไม่ว่าช่วงใดก็ต้องช่วงหนึ่งเพราะพระโสดาบันเป็นผู้ที่ มีการเกิด และมีการดับ อย่างถูกต้องด้วยสัจธรรมตามที่เป็นจริงเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเลือกการมาเกิดได้ถ้ามาเกิดก็ต้องได้มาตรัสรู้ธรรมในโลกมนุษย์ต้องมาได้มาบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งในโลกมนุษย์เพราะพระโสดาบันเป็นผู้ที่รู้เวลาที่จะมาเกิดถ้าเวลาที่เหมาะสมที่จะได้บรรลุธรรม ผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์ไปแล้วเป็นสำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามีก็จะมีความรู้ความเข้าใจมีปัญญารู้เห็นสัจธรรมสิ่งพวกนี้นี่คือพระโสดาบันเป็นผู้ที่ละ บาปละกรรมเป็นผู้ที่แยกออกระหว่างดีและชั่ว ไม่ใช่ ภพที่เป็นกามคุณภพที่ยังเสพกามภพที่เป็นโลกียะภพของปุถุชนยังแยกกันไม่ออกระหว่างดีและชั่วระหว่างบุญและบาปยังเป็นตัวเดียวกัน เกิดตายในภพเบื้องล่างได้ก็คือถ้ายังไม่สำเร็จ อริยบุคคล ก็ยังสามารถหมุนวนเวียนไปในภพที่ต่ำได้เพราะจิตใจยังแยกกันไม่ออกยังไม่รู้จักการเกิดยังไม่รู้จักการดับยังไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทเหตุปัจจัยที่มันอาศัยกันและกันเกิดที่มันอาศัยกันและกันดับเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนพระโสดาบันเป็นผู้ละ การเกิด แต่ว่ายังดับตัวเองไม่หมดนี่คือพระอริยบุคคล ที่เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีก็เป็นผู้ที่สิ้นกามเหมือนกันกามราคะกามฉันทะพยาบาทโกรธพยาบาทนี่เบาบางพระอนาคามีก็ละได้ขาดนี่คือการ เกิดการอาศัยกันตามภพตามภูมิถ้าเกิดสูงก็ได้อาศัยที่สูงถ้าเกิดต่ำก็ได้อาศัยที่ต่ำ ถ้าเกิด ในภพเบื้องต่ำก็ต้องไปอาศัยคนที่อยู่ในภพเบื้องต่ำอยากได้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่มีโทษก็จะหมุนวนเวียนตัวเองอยู่ในนั้นแต่ถ้าเป็นภพเบื้องสูงก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ความหลุดพ้นนี่คือลักษณะของการ เกิดและการอาศัยกันคือมันมีการร่วมกันชดใช้กรรมร่วมกันแม้แต่ภายในของเรานี่เองนี่มันก็ต้องมีการเกิดร่วมกันสภาวะธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศวิญญาณมันก็อาศัยกันหมุนวนเวียนอยู่ในร่างกายนี่แหละหลักการปฏิบัติก็คือปล่อยอุปทานปล่อยความจางคายออก ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายออกนั่นคือหลักการปฏิบัติในการปล่อยอุปทานคืออย่าไปอาศัยกามฉันทะคืออย่า ไปยินดีในเรื่องของกามคุณนี่คือการปล่อยชาติปล่อยภพปล่อยชาติคือปล่อยจากการอาศัยกันในภพเบื้องล่างคือหลักการพัฒนาจิตใจให้มันสูงขึ้นนี่คือหลักการปฏิบัติ ชาติแม้แต่การปฏิบัติเบื้องสูงขึ้นไปอีกก็คือพระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นผู้ที่ไม่มีการเกิดไม่ต้องมีอาศัยเป็นผู้หลุดพ้นจากภพจากชาตินี่แหละคือมีญาณปฏิบัติจนถึงความหลุดพ้นรู้ชัดรู้เจนอาสวัคคยญาณทัศนะเป็นผู้ที่รู้ชัดภพชาติสิ้นแล้วการประพฤติพรหมจรรย์อยู่จบแล้วสิ่งที่ควรทำไม่ได้มีอีกเพราะเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากชาติคือไม่มีการอาศัยด้วยอุปทานไม่มีการอาศัยด้วยความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีการอาศัยด้วยกิเลสตัณหาไม่มีการอาศัยด้วยความอยากความต้องการ แต่ว่าอยู่ด้วยธรรมชาติอยู่ด้วยสัจธรรมตามที่เป็นจริงไม่ได้มีกิเลสเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากการเกิดเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากชาติเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากชราจากมรณะคือไม่มาเกิดมาตายแต่ว่าธาตุขันธ์ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกแต่สิ้นอาสวะกิเลสก็คือพระอรหันต์เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากภพจากชาตินั่นเองเพราะฉะนั้นใครอยากจะพ้นจากทุกข์ก็ต้องปฏิบัติตามหลักธรรมหลักการปฏิบัติทานศีลสมาธิปัญญาถึงวิมุตติก็คือความหลุดพ้นนั่นเองแม้แต่ภายในของเราก็หลุดพ้นภายนอกก็หลุดพ้น ร่างกายของเราเองก็หลุดพ้นจากการอาศัย การขบการฉันการกินอาหารวันละ3 มื้อ 4 มื้อก็เหลือมา2 มื้อเหลือมามื้อหนึ่งนี่สุดท้ายก็เหลือวันละหน ก็อยู่ได้อย่างสบายเพราะเป็นคู่หลุดพ้นไม่ยึดติดในกามไม่ยึดติดในร่างกายฉันอาหารวันละหนก็อยู่ได้อย่างสบายแม้แต่จิตใจก็ยังหลุดพ้นจากกิเลสตัณหานั่นแหละคืออยู่ด้วยธรรมชาติอยู่ด้วยสภาวะธรรมตามที่เป็นจริงใจก็ไม่มีกิเลสไม่มีสังโยชน์10 ประการละสังโยชน์10 ประการสิ่งที่มันดึงสัตว์ให้หมุนวนเวียนตัวเองอยู่พระอรหันต์เป็นผู้ละได้ขาดคือไม่มีสังโยชน์ไม่มีกิเลสในจิตใจในความอยากความต้องการมีแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่เป็นธรรมชาติใจอุเบกขาวางเฉยปล่อยวางนี่แหละหลักการปฏิบัติก็คือความหลุดพ้นจากชาติหลุดพ้นจากการอาศัยกันและกันในการอยู่ร่วมกันหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ตัวเองทุกข์หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองก็คือ พระอรหันต์เป็นผู้หลุดพ้นหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่หมุนวนเวียนตัวเองกลับมาเกิดในภพไหนๆไม่ว่าจะเป็นภพใดภูมิใดพระอรหันต์เป็นผู้ที่สิ้นแล้วซึ่งภพสิ้นแล้วถึงชาติไม่มีการอาศัยกันและกันอีกไม่ได้อาศัยอะไร มีแค่ร่างกายอยู่แล้วก็ทำประโยชน์ไปวันวันหนึ่งตามเหตุตามปัจจัยนี่แหละเรียกว่า ชาติก็คือการเกิดการอาศัยกันเกิดร่วมกันเกิดถ้ามีสิ่งเดียวก็ไม่มี ชาติเพราะชาติมันต้องมีการอาศัยกันทั้งภายในและภายนอกเหมือนแต่ร่างกายของเรานี่แหละมันก็ต้องอาศัยธาตุดินเนื้อหนังมังสา กับข้าวปลาอาหารเนี่ยเพื่อเลี้ยงร่างกายของเราไป แล้วก็น้ำอาศัยน้ำในการหล่อเลี้ยงเนี่ยมันต้องอาศัยเลี้ยงสิ่งพวกนี้ธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศหมุนเวียนวิญญาณในร่างกายนี่นั่นแหละแต่ถ้าจิตใจของพระอรหันต์เป็นผู้ที่สิ้นแล้ว เป็นผู้ที่ดับแล้วไม่มีการอาศัยทางด้านจิตใจ ไม่ต้องอาศัยใครในการเกิดปิติทางจิตใจนั่นแหละคือพระอรหันต์เป็นผู้ คือไม่ต้องอาศัยอะไร ในโลกนี้ในการที่จะให้ตัวเองมีความสุขทางใจ เพราะพระอรหันต์เป็นผู้ถึงที่สุดของความสุขทางใจแล้ว เป็นผู้ที่สูงสุดสิ้นสุดแห่งการอาศัยความสุขทางใจ พระอรหันต์เป็นผู้ที่สิ้นแล้ว แต่ว่าร่างกายยังอยู่ ร่างกายยังอยู่ แต่ว่าจิตใจนี่ถึงที่สุดแล้ว ถึงความบริสุทธิ์แล้ว คือสิ้นอาสวะกิเลส นี่แหละเรียกว่าการอาศัยมันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราอาศัยคนไม่รู้ เราก็จะมีแต่ความหลง ถ้าเราอาศัยผู้รู้ เราก็จะมีแต่ความรู้ ความเข้าใจในสัจธรรม ตามที่เป็นจริง